โครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟส 3 ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะครับ แต่ว่าใช้จ่ายแทนเงินสดเพื่อซื้อสินค้าได้ ตามที่คุณเผ่าภูมิเคยแถลงไปนะครับ เงินดิจิทัล 1 บาทก็เท่ากับเงินสด 1 บาทใช้จ่ายได้เท่ากัน ส่วนจะใช้จ่ายผ่านระบบไหน จะเป็นแอปสำหรับใช้จ่ายโดยเฉพาะ หรือเป็นเมนูสแกนขึ้นมาใน mobile banking คุณเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ แล้วก็จะมีการปรับลดเงื่อนไขบางอย่าง ให้ใช้จ่ายกันได้สะดวกขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งประชาชนและในมุมของร้านค้า แต่ว่ายังไงก็ยังจะคงรูปแบบในการใช้จ่าย อย่างที่แจ้งไปในตอนแรกนะครับ ก็คือใช้จ่ายในพื้นที่เขตอำเภอ เพื่อจะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่น แต่ว่าจะมีการผ่อนปรนข้อจำกัดบางประการนะครับ เพื่อใช้งานได้ง่ายขึ้น ส่วนกรณีที่มีการพูดถึงว่าจะมีการเปลี่ยนเงินดิจิทัลเป็นเงินสดนั้น คุณเผ่าภูมิหมายถึงการให้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ สามารถรับเป็นเงินสดจากการใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นเท่านั้น แต่สำหรับเฟสที่ 3 นี้ยังไงประชาชนก็ได้เป็นเงินดิจิทัลแทนเงินสดตามเดิมนะครับ ซึ่งรายละเอียดที่ชัดเจนเนี่ยรอการประชุมพิจารณาสรุปกับคณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีท่านนายกแพทองธารเป็นประธานอีกครั้ง ก็จะมีการประชุมกันในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ และคาดว่านะครับจะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 68 นี้ครับ